สวัสดีจ้า ครัวบ้านๆบ้านท่งจ้า มื้อนี้สิมีเมนูหยังมานำเสนอ รอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้า เห็นวัตถุดิบแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเลยเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาแกงเห็ดเฟืองเนาะจ้า กับทอดหมูแซ่บๆเนาะจ้าเนาะ จ้า ขั้นตอนแรกก็สิตั้งน้ำเดือดๆเนาะจ้า ใส่ตะไคร้แล้วก็บักพริกแล้วก็หอมแดงเนาะจ้าเนาะ ต่อมาเราก็สิใส่เกลือเนาะจ้า ผงปรุงรสเนาะจ้า ต่อมาก็น้ำปลาร้านัวๆเนาะจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะจ้าเนาะ ใส่เครื่องครบแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยเนาะจ้า บ่ทันใจเนาะจ้า งมบุ้มโลดเนาะจ้าเนาะ จ้า เตาข้างๆเราก็ทอดหมูไปพร้อมเนาะจ้าเนาะ หมูก็หมักแบบเดิมเลยเนาะจ้า ทอดไปแล้วจานหนึ่งเนาะจ้า มันก็เลยเป็นแบบนี้ จ้า เห็ดเฮาก็ฟดแล้วเนาะจ้า ต่อมาเฮาก็ใส่ผงนัวเนาะจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าล่ะจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่ผู้มักเค็มเลยเนาะจ้า ผู้ใดมักนัวก็ใส่หลายแหน่เนาะจ้าเนาะ ต่อมาเฮาก็ใส่ผักที่เพิ่มความเปรี้ยวเนาะจ้า ใบส้มป่อยเนาะจ้าเนาะ บ้านหนูฮ้องใบส้มป่อยเนาะจ้า ภาคใดฮ้องใบอิหยังแหน่ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะจ้าเนาะ แกงแบบธรรมดาเนาะจ้า บ่ได้ใส่ใบยานางหรืออิหยังเนาะจ้า มื้อนี้ง่ายๆเนาะจ้า จ้า เดือดจักหน่อยแล้วเฮาก็ใส่หอมเนาะจ้า หรือว่ามีผักอีตู่ก็ใส่ผักอีตู่ได้เนาะจ้า ใบแมงลักเนาะจ้าเนาะ จ้า ชิมเบิ่งรสชาติเนาะจ้า คันนัวแซ่บแล้วเฮาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า สำหรับแกงเห็ดของเฮาเนาะจ้าเนาะ สำหรับทอดหมูของเฮาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยคือกันเนาะจ้า จ้า เมนูมื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า สำหรับแกงเห็ดเฟืองแบบบ้านๆเนาะจ้า กับทอดหมูเนาะจ้า แซ่บๆจ้า จ้า กินคู่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ทอดหมูเป็นตาแซ่บเนาะจ้า